แล้วต่อไปจะเป็นการ ควงขึ้นข้างบนนะหรือว่า ท่ากางปีกฮะ ก็คือหลักการเนี่ยจะคล้ายๆกับ ควงรอบตัวแต่ว่า จะเพิ่มจังหวะรับด้านบนขึ้นมาฮะ ก็เป็นอย่างนี้ โดยหลักการเนี่ย ตอนแรกเราก็ควงข้างธรรมดาก่อน แล้วก็ใช้มือซ้ายรับไม้ เหมือนกับ ควงรอบตัวเป๊ะๆเลย แต่ตอนขึ้นเนี่ย แทนที่เราจะเอาหัวตูดไม้มาข้างหน้า ก็ข้างหลังต่อ แล้วเวลาจับข้างบนเนี่ย ให้จับเหมือนพนมมือ คือมือขวานิ้วโป้งกับนิ้วมือซ้ายมาชนกัน แล้วก็ สะบัดลงมาต่อ รับเหมือนเดิม ขึ้นไปพนมมือ จะได้ประมาณนี้